ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้เหนือกบาล
ตอนนี้สายที่สองมาถึงแล้วนะคะ สวัสดีคิว
สวัสดีครับพี่จุ
โอ้โห เสียงใส สวัสดีนะคะคิว สวัสดี อันนี้คิวนามสมมุติใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่จู
อ๋อนามสมมุตินะ โอเค ทุกคนขออนุญาตใช้ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคะ เพราะว่าน้องเป็นคนดังมาก จำเป็นเลยต้องใช้นามสมมุตินะคะ ซึ่งเรื่องราวเนี้ยพี่ฟังเรื่องราวจากคิวมาแล้วพี่รู้สึกว่า เฮ้ย มันดีอะแล้วมันก็จริงใจอยากให้ชาวแก๊งเหนือกบาลพวกเราได้ฟังเรื่องราวนี้จากคิวเหมือนกันนะคะ คิวลองเล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ ว่าเรื่องราวเป็นยังไง มหาอุดตะกรุดสายเหนียว อืม
อืมสวัสดีพี่จูนะครับแล้วก็ทีมงานแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือเรื่องนี้มันต้องเท้าความก่อนนะพี่ว่าไปสิบสี่ปีที่แล้วนะพี่
โอ้โห สิบสี่ปีที่แล้ว
อืมตอนสมัยนั้นคิวเข้าเรียนปวชอะพี่
อือหือ
อืมเป็นสายช่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นน่ะไม่ได้นับถืออะไรเลยไม่มีพระอะไรเลย
อ่า ค่ะ
คือไม่ได้เชื่อเรื่องไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เลยว่าแบบเฮ้ยสาย แบบสายเหนียวมันมีจริงไหมอะไรเงี้ย
อืม
จนมาวันหนึ่งอะพอเข้าไปเรียนได้สักเทอมหนึ่ง
ค่ะ
พ่อคิวอะเขาเป็นคนที่ว่าสะสมพวกพระเครื่องเงี้ยพี่จุ
อืม
อืมสะสมมาตลอดเราก็ดูเขาเขาก็มอบตะกรุดให้เราดอกหนึ่งเป็นดอกดอกเล็กๆให้เราติดตัวไว้ตลอด
อืม ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ติดตัวไหม
ติดตัวตลอดครับมีแค่ดอกนั้นดอกเดียวแขวนแขวนไว้ที่คอดอกเดียวครับ
แขวนเหรอ อ๋อฮะ
เราก็ติดตัวมาตลอด แล้วพอผ่านไปสักระยะหนึ่งครับมันจะมีที่วิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีพวกหมอพยาบาลเนี่ยมาฉีดวัคซีนให้เราอะครับพี่โจ๊ก
อือหือ อืม
อืมฉีดวัคซีนให้เราเราเพื่อนเราเนี่ยก็ฉีดไปก่อนเราเลย
อืม
ฉีดไปคนอื่นเขาแบบแบบรันไปตามคิวเลยครับ
อืม ก็ฉีดได้ปกติ
แต่พอมา
อืม
ฉีดได้ปกติไม่มีอะไรเหตุการณ์ปกติแต่พอมาถึงเราเนี่ยครับพยาบาลก็ให้เราถกแขนเสื้อขึ้นแล้วเข็มอะมันจิ้มเข้าไปเข็มฉีดยาอะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มัน เข็มอะ คือมันเหมือนมันแทงไม่เข้าอะพี่จุ
อืม
มัน เข็มมันจะเป็นงอเหมือนเกือบ ๆ ตัวซีอะครับ
โอ้โฮ ก็คือแทงไม่เข้าอะ พูดง่าย ๆ
อืมใช่ครับ
อืม
คือเราก็งง
อืม
แล้วพยาบาลก็ถามว่า "เฮ้ย น้อง น้อง น้องได้ห้อยพระอะไรไหม
อืม
หรือสัก สักยันต์อะไรมาไหม?" อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็บอกเราไม่ได้ห้อยพระ เรา เราไม่ได้ห้อยพระเลยครับ แล้วก็ไม่ได้สักยันต์อะไรด้วยที่ตัว
เออ
อืม เพื่อน เพื่อนก็งง เพื่อนก็หันมามองอีก สอง คน
งง พี่ก็งง อืม
งง
ถ้าเป็นพี่ พี่ก็งง
แล้วพยาบาลก็แทง แทงอีกรอบหนึ่งพี่จุ
แทงอีก
แทงไปที่เดิมรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
อืม
รอบที่ สอง
ค่ะ
ไม่เข้าอีก เข็มงออีก
งอเหมือนเดิมเลย
งอเหมือนเดิมครับ ทีนี้เราก็จับแล้ว
โอ้โฮ
เราจับที่หน้าอกเรา เรา เฮ้ย พ่อเราให้ตะกรุดมานี่หว่า ดอกเหล็ก
อืม
มันเป็นตะกรุดดอกเล็ก ๆ ดอกสีเงิน ๆ มันเป็นของหลวงปู่แผ้วครับ
อ
ตั้งแต่
ืม
สิบกว่าปีที่แล้วเลย นานแล้วมากครับ อ่า ทีนี้เราก็บอกหลวงปู่แผ้วอะอาราธนาบอกว่า
ค่ะ
"หลวงปู่ลูกขอฉีดยานะ" อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอรอบที่ สาม อะ แค่เข็ม ปลายเข็มสะกิดอะพี่จุ แม่งเข้าเลยครับ
โอ้โฮ
เข้าแบบว่า งงเลย
อืม พยาบาลก็งง เพื่อนก็งง
พยาบาลก็งง เพื่อนก็งง เพื่อนอีก สอง คนก็งงครับ
อื้อฮือ ตอนนี้ทุกคนอยากได้ตะกรุดคิวแล้วนะ ยังอยู่ไหมตะกรุดอะ <chuckles>
อยู่ครับ อยู่ครับ
หลังจากนั้นก็เลยเชื่อตะกรุดนี้เลย
เชื่อเลย เชื่อเลย เชื่อว่าของพวกเนี้ยมันมีจริงครับ
อืม
เชื่อมาตลอดเลยเพราะหลังจากนั้นก็เชื่อมาตลอด
อืม อือฮึ อือฮึ
แต่เราก็ยังแบบ ยัง เขวไปเขวมา อย่างเงี้ย ว่าแบบเฮ้ย
อืม
หรือว่ามันจะไม่ใช่วะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
อืม
แต่พอมา อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือปี ห้าเก้า อะพี่จุ
ค่ะ
ห้าเก้าหกศูนย์
อืม
คือบ้านแม่คิวอะเป็นคนชัยภูมิครับ
อือฮึ
เวลาช่วงสงกรานต์เนี่ย ก็จะกลับไปที่บ้านแม่ชัยภูมิ
อืม
แต่ว่าพ่อคิวอะเขาไม่ได้ไปครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่า "เฮ้ย คิว ถ้าเกิดไปทางชัยภูมิอะ ลองแวะไปขอนแก่นหน่อยหนึ่งสิ
อืม
นิดหนึ่ง ห่างจากบ้านแม่เองไม่ไกลหรอก
อืม
ครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที
อือ ๆ
ลองไปกราบหลวงพ่อสิ" อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ เฮ้ย หลวงพ่ออะไร เราก็ ครับ พอปี ห้าเก้าหกศูนย์ ก็ได้ไป
อืม
ก็เลยชวนครอบครัวญาติพี่น้องฝั่งแม่ไปกัน
อืม ไปกันหมดเลย
ไปกันหมดเลยครับ ไปได้ไปกราบหลวงพ่อที่หลวงพ่อไฉนครับวัด
ค่ะ อืม
ปัจจุบันวัดสังฆปรีดีนะครับ
อืม
แต่ แต่เมื่อก่อนตอนคิวไปกราบอะ ท่านยังเป็นวัดป่าคุณากรอยู่ครับ
อ๋อ สมัยก่อน อืม
สมัยก่อนครับ ตอนยังปี ห้าเก้า ยังเป็นวัดป่า ยังแบบ ยังไม่มีอะไรเลยครับพี่จุ
อื้อฮือ
มีแค่ศาลากับเจดีย์แค่นั้นเองครับ
อื
มีแค่กุฏิหลวงพ่อ
ม
แล้วก็เจดีย์เท่านั้นเอง
อ๋อ ก็คือยังไม่ ไม่เหมือนทุกวันนี้ อืม
ไม่เหมือนทุกวันนี้ครับ
ค่ะ
เราก็ได้ไปกราบ ทีนี้ ก็ไม่มีอะไร เราก็กลับมาบอกพ่อ เออ ได้เจอหลวงพ่อนะ อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วพอมาปี หกหก คิวได้เดินทางไปต่างจังหวัดกับที่บ้าน ไปหนองคาย
ค่ะ
แล้วพอขากลับอะ ได้แวะวัดหลวงพ่อไฉน เพราะพ่อคิวไม่เคยกราบหลวงพ่อ ไม่เคยเจอเลยครับ
อืม
ก็เลยพาพ่อแวะ แต่ว่าปี หกหก อะ ท่าน ท่านสร้างวัดใหม่แล้ว
อืม
คือไม่ใช่วัดป่า ไม่ใช่วัดป่าแล้ว
ค่ะ
เป็นชื่อปัจจุบันแล้วครับ
อืม
ก็บูชาเหรียญมา ก็ไม่มีอะไรปกติ
ค่ะ
ก็กลับ กลับมา
บูชาเหรียญรุ่นไหนมา
รุ่น ห้าพยัคฆ์ครับ
ห้าพยัคฆ์
คือแฟนคิวอะเขาอยากได้มาก แฟนคิวนะ
อืม
อยากได้เหรียญนี้มาก
อือฮึ
ก็คืออยากได้มากจนแบบอยากเจอหลวงพ่อ แฟนคิวก็อยากเจอหลวงพ่อเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แฟนคิวก็ไม่เคยเจอหลวงพ่อ พ่อก็ไม่เคยได้เจอ
อืม
ก็เลยตั้งจิตว่าแบบ คืออยากเจอหลวงพ่อนะ อยากกราบ
อืม
พอดีวันนั้น บ่ายสาม บ่ายสี่ หลวงพ่อเดินออกมาจากกุฏิพอดีครับ ก็เลยได้เจอได้กราบ
ค่ะ อืม
ก็เลยกราบหลวงพ่อ ไม่ ก็เหตุการณ์ก็ปกติครับพี่ชูแต่คิวก็เริ่มแบบชอบอะนะ
อือฮึ
เพราะว่าที่วัดนั้นน่ะเขามีการสักยันต์
อืม อ๋อ
ก็เลยเริ่มชอบ เริ่มชอบ ใช่ไหมครับ พอกลับมาได้ สอง เดือน ก็เลยกลับไป ก็เลยได้ไปวัดอีกรอบหนึ่ง แต่รอบเนี้ยไปกับแฟน
ค่ะ
สอง คน ไปกับแฟน ก็ได้ไปสักมา แล้วก็ได้ตะกรุดมาอีกดอกหนึ่ง
อืม ค่ะ
ตะกรุดดอกเนี้ย อาจารย์เขาบอกว่ามีแค่ สอง ดอกนะ
อืม
ดอกแรกให้ลูกศิษย์ไปแล้วคนหนึ่ง แล้วก็ดอกอีกดอกหนึ่งอะให้เรามานะ
อืม
ให้เก็บรักษาไว้ดี
อืม
ๆ นะ
ค่ะ
เราก็เลี่ยมห้อยมาตลอด
อืม
เลี่ยมห้อยมาตลอด แต่ว่ารอบนั้นคิดว่าได้สักมาแล้วนะพี่จุ
สักมาแล้วใช่ไหม?
เราเริ่มเริ่ม เริ่มศรัทธาแล้ว
อ๋อ
อืม ว่าแบบวัดดี ๆ พระดี ๆ ยังมีอยู่ เงี้ยครับ
อืม
ครูบาอาจารย์ดียังมีอยู่
ค่ะ
พอกลับมาเราก็ห้อยตะกรุดตลอด ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วพอ มันจะ แม่คิวอะ เขาจะฉีด ฉีดยาพิษสุนัขบ้าให้หมาที่บ้านอะครับ
อืม ก็คือหมาบ้านน่ะ หมาไทยเนาะ
หมาไทย หมาพันธุ์ไทยหลังอานอะครับตัวใหญ่ๆ
อ๋อโอ้โฮ
ตัว ตัวใหญ่ ๆ อะครับ
อืม
เต็มโต เต็มตัวแล้วอะ เขาให้คิวอะช่วยจับให้เขา เดี๋ยวจะฉีดให้
อืม อืม
คิวเนี่ยก็จับหมา
อืม ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นหมาบ้านเรา ม มันไม่กัดเราหรอก
อืมอืม
พอฉีดเข็มแทงมันปุ๊บ มันแว้งหันมากัดแขนคิว ท่อนแขนคิว
ง่ำทั้งแขนเลยอะเหรอ?
ง่ำทั้งแขนเลย
โอ้โฮ
ง่ำ หันกลับมากัดแขนคิวข้างขวา แฟนคิวอยู่นอก ข้างนอกกรง แม่คิวอยู่ในกรงกับคิว
อืม
คิวก็ คิวก็ชักมือออก ใช่ไหมพี่จุ
อือฮึ
เจ็บไง เรา เราเริ่มเจ็บแล้วไง เราก็ออกมาดูแขนเราก่อน ว่าเป็นไรไหม
อืม
อะไรเงี้ย อืม ต้องไปหาหมอไหม
อืม
เราก็ จับแขนดู ปรากฏมันไม่มีเลือดไงพี่จุ
อืม
แต่ว่ามันเป็น รอยเขี้ยวฝังเข้าไปครับ
อืม เป็นบุ๋ม
ใช่ บุ๋มฝังลงไป
อืม
คือเขี้ยวมันเต็ม ๆ เลยครับ
แต่ไม่มีเลือดเหรอ?
ไม่มีเลือดเลยครับ แต่ปวดนะครับ
อืม
ปวด
เหนียวจริง
เราก็เลยเฮ้ย ยิ่งเชื่อเลยว่าแบบ เฮ้ย
อืม
มันมีจริงนี่หว่าของอย่างงี้
แล้วมันหายไหม หมายถึงหลังจากนั้น
โอ้โฮ อีก สอง พอผ่านไปคืนหนึ่ง ใช่ไหมพี่จุ
ค่ะ
คืนหนึ่งวันหนึ่งอะ มันเริ่มทิ้งเป็นรอยช้ำม่วงแล้วไง มันเหมือนคนโดนอะไรมาไง
อ๋อ อือฮึ
คนโดนอะไรทุบมา อย่างเงี้ย
อืม
มันเริ่มม่วง เริ่มเขียวอะ แบบช้ำอะครับ
อืม อืม
แต่ว่ามัน มันไม่มีเลือดนะ
อืม
อืมแต่ปวดนะปวดปวด
ก็คือมันไม่เข้าแหละแต่มันก็โดน อืม
ใช่ครับ มันโดน โดนเต็ม ๆ เลยครับวันนั้น
สุดยอด อืม ก็เลยเชื่อเรื่องราวนี้เลย
ก็เลยเชื่อนะครับ ก็เลย ทุกวันนี้ปัจจุบันก็เลยบอกว่า เดินทางสายนี้ไปเลยอะพี่จุ
อืม ใช่ ฉันเห็น อยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันนะว่าน้องสักเต็มตัวเลย <chuckles> จากที่ ปวช ยังไม่ได้สัก แต่ก็เหนียวแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้ทุกคนน่าจะไปหาตะกรุดหลวงปู่แผ้ว กับตะกรุดของที่วัด เอ่อ
ไม่มีครับพี่จุ
ไม่มีเหรอ?
อาจารย์ทำมา
อ๋อ
อาจารย์เหน่งทำให้
ซึ่งมีอยู่แค่สองดอก
สอง ดอกครับ
หนึ่งดอกก็ให้ลูกศิษย์คนหนึ่งไปแล้ว อีกหนึ่งดอกก็คืออยู่กับคิว
ใช่ครับ
อื้อฮือ แต่ตะกรุดหลวงปู่แผ้วเนี่ยยังหาได้อยู่นะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันรุ่นไหนอะสิ
ใช่ครับพี่จุ
ตอนนี้ก็ยังเก็บไว้ทั้งสองดอกเลยใช่ไหมคะ?
ไว้ทั้ง สอง เลยครับ
อื้อฮือสุด
อีกดอกหนึ่งไว้บนคา พานครู แต่อีกดอกหนึ่งก็ขึ้นคอตลอดครับ
ๆ อื้อฮือ เล่าดีนะคิว ใครบอกเสียงไม่เหน่อเลย
ตื่นตื่นเต้นครับ
<laughs> เสียงไม่เหน่อเลย ขอบคุณที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราฟัง เนี่ย เป็นเรื่องราวแค่สั้นๆเองนะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆทุกคน แต่เป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกถึงแบบ ครูบาอาจารย์จริงๆอ่ะ มัน โอ้โห แทงเข็มไงให้งออ่ะ มันเป็นเรื่องราวที่ไปพูดใครใครก็ไม่อยากเชื่อนะ แต่มันเกิดกับเราจริงๆไง มันรู้สึกกับเราจริงๆไง เนาะคิวเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลย คิวนามสมมุติของเรานะคะ ขอบคุณที่มาเล่าเรื่องราวดีๆเนาะ มีและ มีเรื่องอื่นมาเล่ากับพี่ใหม่ได้นะ เล่าดีเล่าดี
ได้ครับพี่จุ
เล่าดีเลย ไม่ได้ตื่นเต้นเลย เสียงดีด้วย
ครับพี่จุ
<chuckles> เสียงสแต็กละ <chuckles> เล่าเก่งจังครับ นี่เห็นไหม ทุกคนบอกเล่าเก่งจังครับ ขอบคุณมากนะคะ
โอ้โฮ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณคิวด้วยนะคะ
ครับ
เรื่องหน้าแวะมาเล่าให้พวกพี่ฟังใหม่เนาะ
ครับพี่จุ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคิว
ครับครับ สวัสดีครับ